สวัสดีครับอเล็กเทเดตครับผมวันนี้ผมจะมาเชิญชวนทุกคนนะครับมา subscribe กันมากด subscribe กับ Dailynews Live_TH ครับผมกด subscribe กันเยอะๆครับ
ปัญหาความวุ่นวายที่วัดบางคลานนะฮะหรือว่าวัดหิรัญญารามอยู่อำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรยังไม่จบนะ
อืม ครับ
เรื่องนี้ยังเป็นปัญหา เรียกว่าปัญหาระหว่างพระ ระหว่างญาติโยมเนี่ยยาวนานนะฮะ
เรื่องระหว่างเจ้าวาดอดีตเจ้าวาด
ผม เกริ่นคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับว่าเจ้าวาดรูปเดิมเลยมีปัญหานะฮะ
เออให้รับ story นิดนึง
รูปเดิมเนี่ยมีปัญหาว่าเหมือนกับเอาเงินวัดไปใช้ส่วนตัว
อืม
ไม่โปร่งใส
ไม่โปร่งใสนะก็ถูกมีการญาติโยมส่วนหนึ่งเนี่ยร้องเรีย
ครับ อืม
นเสร็จปุ๊บทางสำนักพุทธนะฮะก็สั่งให้เจ้าวาดรูปเดิมนั้นนะพัก
อืม
การเป็นเจ้าวาดและให้ออกจากวัด
ครับ
แล้วส่งรักษาการเจ้าวาดมาแทนคนนี้คือพระครูพิสุทธิวรากรนะฮะเป็นเจ้าวาดวัดหนองดงที่โพธิ์ทะเลนั่นแหละแล้วก็มีตำแหน่งเป็นรองเจ้าคณะอำเภอโพธิ์ทะเลด้วย
อืม
อืม
ให้เข้ามารักษาการเจ้าวาดวัดบางคลานเพื่อมาดูแลรับช่วงต่อหลังจากที่เจ้าวาดรูปเดิมปลดไป
อืม ครับ
นะทางพระครูพิสุทธิวรากรเนี่ยก็ดำเนินการแต่เข้าวัดไม่ได้เลยนะฮะเพราะว่าถูก
ก็มี
กลุ่มลูกศิษย์ของเจ้าวาดรูปเดิมเนี่ยล็อกประตูวัดล็อกกุฏิต่างๆจะทำอะไรไม่ได้เลยนะก็บอกว่าโดยมีสนชคนหนึ่งเป็นเหมือนเป็น backup อยู่เบื้องหลัง
เขาเป็นคนในพื้นที่
เป็นคนพิจิตร
เป็นคนพิจิตรด้วย
ก็เลยเหมือนกับว่ารู้เรื่อง
ครับก็เลยรู้เรื่องเลยครับ
ทางพระครูพิสุทธิวรากรก็เลยไปร้องเรียนปปช
ครับ
ว่า ความถึงพฤติกรรมของ สนชท่านนี้
ครับ
นะปรากฏว่าเมื่อวานนี้ครับ คุณไพบูลย์ นิติตะวันครับหัวหน้าพรรคประชาชนปฏิรูปนะฮะพร้อมด้วยฝ่ายกฎหมายแถลงข่าวหลังจากมีชาวบ้านที่โพทะเลเนี่ย
อืม
อืม
150 คนจากชุมชนวัดบางคลานเนี่ย
ครับ
มาร้องเรียนให้ตรวจสอบพฤติกรรมไม่เหมาะสมของพระครูวิสุทธิวราภรณ์
อืม
อ้าวมา
ก็คือรักษาการเจ้าวาดที่ถูกส่งมาคนที่สองเนี่ย
อืม
บอกว่าเอาเงินของวัดนะครับ ไปแล้วก็ไปมุบมิบ รวมแล้ว39ล้านบาทเบิกถูกเบิกไปจากบัญชีวัด8บัญชี
อืม
โดยที่ไม่แจ้งเหตุผลต่อกรรมการวัด โอ้โห
ก็เพิ่งเข้ามาหยกๆนี่เองแล้วก็แทบจะทำอะไรก็ลำบากติดขัดไปหมดโดนต่ออ้าว
อืม
นี่ไง
ไปมาไม่เหมาะสมซะละ
ไปมาถูกร้องจริงไม่จริงไม่รู้
อ่า
อืม
แต่มีการร้องว่าอย่างนี้
ใช่
ก็
เหมือนเป็นการตอบโต้ ใช่ไหมตอบโต้จากอีกฝ่ายหนึ่ง
ใช่ ก็เลยกลายเป็นว่าอ้าวตกลงยังไงเนี่ยตกลงทางลูกใหม่มาก็มีเรื่องถูกร้องเรียนอีก โอ้โหนะเพราะว่าทางคุณพรหมพร พราหมณ์เสน่ห์ผอ.สำนักพุทธเพิ่งลงไปที่วัดนะ
ครับ
วันก่อนเห็นว่าเคลียร์จบแล้ว
วัน วันก่อนเนี่ยดูท่านพงศ์พร พราหมณ์เสน่ห์ลงไปเนี่ยผมเห็นข่าวผมว่าน่าจะจบแล้วนะแต่ดู
จบแล้ว
เออ
เกมเมื่อวานเนี่ย
พอคุณ
ผมคิดว่า
พงศ์พรกลับมากรุงเทพปิดกันใหม่อีกแล้ว
ไม่ ครับผมคิดว่าเมื่อวานเนี่ยเป็นเกมของสนชอีกฝั่งแล้วล่ะ
ก็เป็นไปได้
เพราะว่าสนชเนี่ยเขาโดนหมายเรียก
อ๋อ
ฝั่งนั้นใช่ไหม
โดนที่ตำรวจในพื้นที่เนี่ยสนชเนี่ยเหมือนกับว่าสนชท่านที่ว่าเนี่ยเหมือนว่าไปรู้เห็นกับชาวบ้านไปยุยงชาวบ้านให้มาปิดวัดปิดอะไร
เป็นเหมือนเบื้องหลัง
ครับ
ก็ถูกแจ้งความแบบพูดง่ายก็ตำรวจเขาอยู่ระหว่างจะออกหมายเรียกอยู่
อืม อืม
สนชเนี่ยแล้วเมื่อวานนี้ก็เนี่ยว่าฝ่ายสนชเนี่ยน่าจะโต้กลับแล้วล่ะเอาชาวบ้านมาแจ้งความรักษาการเจ้า
อืม
อ๋อ
วาด
ครับ
อืม
ว่าอะไรนะมุบมิบเงินอะไรอย่างที่คุณโกบ้าเมื่อกี้เนี่ย30 กว่าล้านอะไรเนี่ย คิดว่าเป็น
39 ล้าน
ยังเป็นการเป็นเกมกันอยู่แล้วแหละ
เป็นเกมกันอยู่เราพยายามติดต่อ
ยังไม่จบ ครับ
ไปยังพระครูพิสุทธิวรากรเนี่ยนะครับก็เพราะเราเคยคุยกันรอบหนึ่งแต่ว่า
ครับ อ่า
ท่านไม่สะดวกตอนนี้นะน่าจะกำลังพูดคุยสอบถามสอบสวนอะไรกันอยู่นี่แหละนะครับก็ปัญหานี้ก็ถือว่า
อืม
น่าสนใจเพราะว่านานมากนะยังไม่จบแล้วก็ยังไม่จบอ่ะเขาบอกว่าชาวบ้านเกือบพันคนตอนนี้นะได้ลงชื่อเพื่อเตรียมยื่นถวายฎีกาแล้วด้วยนะโอ้โหเป็นเรื่องใหญ่เลย
ครับ อืม
เรียกว่าสวนหมัดมาแรงเลย
โอ้โหนะครับไม่น่าเชื่อนะ